อันนี้ ตอนที่ผม preview ตัว ArcamST25 นะเป็นสตรีมเมอร์ตัวละ 60,000 บาทนะก็เป็นระดับ ไปเคาะประตูไฮไฟแล้วให้เคาะประตู high-end แล้วนะครับ คนนี้เขามาถามว่าถ้าชอบเสียงอิ่มใหญ่ฟังเป็นอนาล็อกรุ่นนี้ตอบโจทย์ไหมครับหรือมีตัวไหนดีกว่า ท่านผู้ชมจะทราบถ้าใครที่ตามผมมานานๆจะรู้ว่าผมตอบคำถามนี้ คำถามกว้างๆนี้ด้วยคำตอบแบบกว้างๆเช่นกันนะครับ คือเขาอาจจะมาฟังคลิปเนี่ยตอนที่ผม preview ไอ้ตัวเนี้ย แล้วผมเปิดเพลงจากไอ้แผ่นไฮไฟฟลาเมงโกซึ่งมันกระแทกกระทันเนี่ยมันออกแนวฟังสนุกเขาอาจจะกังวลว่า แล้วถ้าฟังเสียงอิ่มใหญ่ ฟังเป็นอนาล็อก มันจะฟังได้ไหม คำตอบในเบื้องต้นของผมก็คือ ในระบบเสียงหนึ่งระบบเสียงนะครับตัวเครื่องเล่นอ่ะเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยเท่านั้นเองนะครับ ตัวเครื่องเล่นเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยไอ้คำว่าเสียงอิ่มใหญ่เป็นก่อนอื่นเลยเสียงอิ่มใหญ่เป็นอนาล็อกเนี่ยของเราเส้นของคำว่าเสียงอิ่มใหญ่เป็นอนาล็อกของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แบบต้องเท่าไหร่ถึงจะเป็นความหมายเดียวกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยอันนี้เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ผมเข้าใจคำว่าอิ่มใหญ่เป็นอนาล็อกคือยังไง แต่ว่าของเราของผมกับของคุณมันเท่ากันหรือเปล่านะอันนี้อันแรกละอันที่สองก็คือ player มันไม่ใช่ สิ่งเดียวที่เอาไว้กำหนดเสียงอิ่มใหญ่เป็นอนาล็อกไม่แน่ใจว่าเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ยังมี amplify ยังมีลำโพงที่เป็นตัวกำหนดคำว่าเสียงอิ่มใหญ่เป็นอนาล็อกครับ หรือว่าเพลงที่คุณฟัง คือเพลงอะเพลงในแต่อัลบั้มอะนะครับ recording อะเสียงมันก็ไปคนละทางนะครับ คุณลองไปฟังอัลบั้มใหม่ๆสมัยนี้นะครับพวกเพลง J-pop K-pop อะไรเงี้ย กับ พวก แผ่น remaster ของ Analog Production แผ่นเก่าๆของ Sheffield Lab อ่ะ คุณจะเห็นว่าปัจจัยเรื่องคำว่าเสียงอิ่มใหญ่เป็นอนาล็อกมันมาตั้งแต่ไฟล์เพลงเลยมันมาตั้งแต่เพลงอ่ะมันตั้งแต่ content เพลงเลย ต่อมาก็คือตัว amp มันมีแนวทางจะให้เสียงแบบนี้ไหมนะครับ อันที่สามก็คือตัวลำโพงตัวเครื่องเล่นตัว amp ตัวลำโพงเพราะฉะนั้นคำว่าเสียงอิ่มใหญ่เป็นอนาล็อกเนี่ย ถ้าคุณจะคาดหวังว่าใส่ Arcam ตัวนี้เข้าไปแล้วทั้ง system คุณจะกลายเป็นเสียงอิ่มใหญ่อนาล็อกอ่ะ มัน ผมไม่รู้จะตอบยังไงคำตอบเนี้ยครับ ตัวมัน นะใช่ไหม คืออย่างนี้ไอ้คำว่าเสียงอิ่มคือไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจคำนี้นะผมรู้ว่าหลายๆคนนะชอบเสียงนุ่มๆนวลๆนวลๆเสียงไม่ต้องกระแทกกระทันมากนัก ผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์หนึ่งให้ฟังกันแล้วกันนะ มีอยู่ปีหนึ่งอะผมไปงานโชว์เครื่องเสียง high-end ที่ประเทศฮ่องกงนะครับ แล้วผมเดินเข้าไปห้องห้องหนึ่งนะห้องเนี้ย มันโชว์ลำโพงอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นพวกลำโพงพวกเป็นพวก horn หรือเป็นพวกอะไรความไวสูงอะเป็นพวกลำโพง high efficiency นะครับ แต่ที่ผมจำได้เลยก็คือ amp เป็น Audio Note รู้สึก player ก็ Audio Note ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นห้องที่ผมเข้าไปแล้วนะครับ เหมือนผมดูภาพที่มันมีฟิลเตอร์อยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมเคย ใครเคยเห็นภาพที่มันใส่ฟิลเตอร์นัวๆตลอดเวลา คือเสียงทุกเสียงที่ผมฟังในห้องนั้นนะครับ แล้วก็ผมเห็นพวกชั้นวงชั้นวางขาตั้งลำโพงเป็นไม้หมดเลย คือเสียงมันเป็นไม้ๆอะครับ เสียงมันนุ่มฟังอะไรก็นุ่มไปหมด แม้ว่า speed จะเร็วเลยแต่มันก็นุ่มมัน คือผมว่ามันไม่ใช่เสียงที่ไฮไฟแน่นอน แต่ว่ามันเป็นเสียงที่ลื่นหูมาก มันลื่นแบบมันลื่นลื่นแบบลื่น แล้วมันนวล คือเป็นเสียงที่ไม่มีเหลี่ยมเลยครับ เป็นเสียงที่ทุกอย่างมนหมดอ่ะ มันไม่มีเหลี่ยม มันไม่มีเหลี่ยม มันไม่มี impact มีนะ แต่มันเป็น impact แบบนุ่มๆ <laughs> คือ อย่างเงี้ย แต่มันเป็นเสียงที่เหมือนเอานวมมาใส่แล้วก็ต่อยอ่ะ มันดัง มันแทนที่จะดังเงี้ย มันแทนที่จะมี impact เงี้ย มันกลายเป็นเสียงเหมือนกับว่าผมเอาผ้ามาหุ้มแล้วก็ต่อยอ่ะอย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างมันนุ่มมันนัวไปหมด ถามผมว่าฟังแล้วเป็นยังไง สบายหูนะ มันสบายมันสบายลื่นนั่งลื่นเลย แต่ถ้าให้ผมฟังแบบนี้ทั้งวันอ่ะ ผมเบื่อเลย คือไม่ว่าคุณจะเปิดเพลงอะไร มันก็เป็นเสียงแบบนี้หมดอ่ะนะครับ ผมว่าผมเบื่อชิบเป่งอะนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงชอบ system ที่เสียง open open ค่อนข้างจะเป็นกลาง ผมใช้คำนี้แล้วกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนถามอีกว่าคำว่าเป็นกลางพี่เอ็มเอาอะไรมาวัดว่ามันเป็นกลาง เขาเป็นกลางของผมคือมันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตามคอนเทนต์ อันนี้อัลบั้มนี้บันทึกมาเสียงใสหน่อย อัลบั้มนี้บันทึกมาเสียงนุ่มหน่อย เสียงหนาหน่อย เสียงอะไรเงี้ย เวลาเราเปลี่ยนเพลงไปมันจะได้เหมือนกับว่าเราดูหนังโอ้เรื่องนี้หนังโรแมนติกเว้ย เรื่องนี้หนังแอคชั่นเว้ย เรื่องนี้หนังดราม่าเว้ย มันจะมีอารมณ์เปลี่ยนไปตามคอนเทนต์ คือถ้าคุณทำให้ทุกอย่างมันเป็นอารมณ์เดียว mood เดียวกันหมดอะ ไม่ว่าคุณจะดูหนังแอคชั่นคุณก็นั่งเงี้ย ไม่ว่าคุณจะดูหนังโรแมนติกคุณก็นั่งเงี้ย คุณจะดูหนังตลกคุณก็นั่งเงี้ย ไม่เบื่อ อันนี้จริงๆนะ ไอ้ห้องนั้นเป็นห้องที่แบบเชื่อไหมทุกวันนี้เสียงนั้นยังอยู่กับผมอยู่เลย นั่นมันอาจจะเลือนลางไปบ้างแต่ว่า มันเป็นเสียงที่ไม่มีมันไม่มีเหลี่ยมอะไรเลยมันนัวมันนุ่มนุ่มไปหมดเลย ฟังใหม่ๆเนี่ยโอ้ห้องนี้แม่งฟังสบายมันลื่นลื่นลื่นโอ้จะลื่นไปไหนวะ นุ่มลื่น แต่ถ้าให้ฟังไปเรื่อยๆอะครับ ผมแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะฟังโอ้เพลงจีนโหชมจำมันก็ชมจำชม คือทุกอย่างมัน อย่างนี้ไปหมดอ่ะ มันเหมือนดูอะไรที่มันเป็นแบบเดียวกันหมดอย่างที่ผมบอกดูหนังแอคชั่นดูหนังดราม่าดูหนัง thriller ดูหนังสืบสวนสยองขวัญ ก็อารมณ์เดียวกันหมดอ่ะ บางคนไม่รู้ผมไม่รู้ว่าบางคนชอบแบบนี้หรือเปล่านะแต่ผมไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าคุณพี่คนนี้ความหมายของเขาคืออะไรแต่ผมบอกว่า player ตัวเดียวคงไม่สามารถกำหนดอะไรได้ขนาดนั้นนะครับเพราะมันต้องดูปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะครับอันนี้ขอถือโอกาสระบายนิดนึงเพราะผมเห็นหลายๆคอมเมนต์อยากได้เสียงอิ่มหนาอนาล็อกโดยเฉพาะคำว่าอนาล็อกเนี่ยนะครับ เสียงอิ่มหนาฟังเป็นอนาล็อกเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่า สื่อหรือเซียนคนไหนเนี่ยที่ไปปลูกฝังนะครับปลูกฝังคำว่าเสียงอิ่มใหญ่อิ่มหนาเป็นอนาล็อกหรือว่ามีนักเล่นคนไหนไปปลูกฝังคำนี้ครับเป็นคำที่แบบ ไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับผมนะครับ เสียงอิ่มใหญ่ฟังเป็นอนาล็อกเนี่ยสังเกตว่าผมแทบ ไม่ค่อยใช้คำพวกนี้ นะครับ